ผู้มีบุญทุกคน
น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา กับกลุ่มมธุรวาท เป็นกลุ่มใหญ่ ว่าอะไรว่าตามกัน ทำอะไรก็ทำตามกันคิดเลยก็เหมือนกัน เป้าประสงค์อย่างหนึ่งก็คือว่า อยู่ในบุญ สุโขปุญญสะอุจจโย กลุ่มมธุรวาททุกคน สั่งสมกันอยู่ในบุญเสมอ นำโดยคุณป้าเกษมสุขพมรสถิต สุภาพสตรีผู้อยู่ในบุญ ใจใสใจสบายอย่างสม่ำเสมอ อัธยาศัยไมตรีดี ยิ่งไปกว่านั้นหล่อหลอมทุกคน ตั้งแต่มธุรวาทรุ่นเยาว์เล็กๆ สอนตั้งแต่เล็กๆเลย ให้รักการชอบช่วย ให้มีสุขความสุขกับคนโน้นคนนี้ สอนให้เกิดความสะอาด ให้เด็กมีความสะอาดอย่านะลูกไม่ทำนะลูกสอนให้รักบุญ ให้ใส่บาตรตั้งแต่เล็กๆเลย สอนให้กับอยู่ในสังคมอย่างมีความผาสุก สอนให้ช่วยบุญ มีบุญเยอะแยะมากมายก่ายกอง มธุรวาททุกคน ตั้งแต่รุ่นเยาว์ จนกระทั่งรุ่นใหญ่ ทำด้วยกายได้ทำ ทำด้วยทรัพย์ได้ทำ ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง หยิบจับอะไรช่วยกันเสมอเลย เพื่อหมู่เพื่อคณะ เป็นที่มาของความมั่นคงและมั่นใจว่าอยู่ในมธุรวาทแล้ว ลูกหลานมั่นคง ปลอดภัย ปลอดภัยจาก บาปชีวิต เพราะ ไม่กล้าทำบาปเด็ดขาด ถูกหล่อหลอมให้อยู่ในบุญนะอย่าทำบาปนะลูก มันเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง ถูกสอนให้มีเป้าของชีวิต ทำตามอย่างนี้นะลูก ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนนะลูกนะ ทุกคนถูกหล่อหลอมอย่างนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ถูกหล่อหลอม ให้สร้างบุญเสมอ สิ่งที่ น่าชื่นใจที่สุดก็คือว่า นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ทุกคนนั่งสมาธิ เอาบุญใสๆ เอาบุญที่สว่างใสในภายใน เอาบุญกับความเย็นใจ เอาทรัพย์ที่อยู่ภายในตัวเอง เขาเรียกว่า สมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง เอามาใช้สม่ำเสมอ ด้วยการหัดหยุดนิ่งใจใส หยุดนิ่งให้เป็น ใจมันคิดมากมันปรุงแต่งมันฟุ้งซ่านหยุดนิ่งใจให้เป็น กลายเป็นใจที่ใส เป็นที่รวมของสมบัติใหญ่ มีความเชื่ออย่างนี้ ถ้าใจว้าวุ่นทุกอย่างไม่มาไม่ใกล้ ถ้าเดือดเรื้อร้อนใจหงุดหงิด สมบัติใหญ่ไม่มาต้องใจใสๆใจนิ่งๆเย็นๆเป็นสุข แล้วก็แผ่เมตตาเสมอ ทำทานเสมอ ก่อนทำทานก็ทำใจให้ใส เย็นเบาสบายซะก่อน ให้ด้วยความเป็นสุข มธุรวาทหล่อหลอมอย่างนี้ ทุกคนในมธุรวาทประสบความสำเร็จในชีวิต อาจมีปัญหาอุปสรรค เป็นเรื่องเป็นปกติของคนทั่วๆไปแต่ทุกคนอยู่ในบุญดังกล่าวแล้ว ความอยู่ในบุญของพระทุรวาท ทำให้มธุรวาททำอะไรประสบความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษา ศัตรูมาวินาสันตุอายุวโนสุขังพลัง